สวัสดีครับนักเรียน ครับ ตลอดหนึ่งภาคเรียนที่ผ่านมาเรายังไม่ได้พบกันเลยนะครับได้แต่ ใช้กิจกรรมการเรียนออนไลน์ การสอบออนไลน์และส่งผลสอบทางออนไลน์ครับซึ่งก็ถือว่าทุกคนได้รับผิดชอบเป็นอย่างดีนะครับครูประทับใจนะครับในผลงานของพวกเรา หลายคนครับเกินครึ่งสอบได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็มนั่นคือความสามารถที่มาจากตัวเราแท้ๆนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของพวกเราขอให้รักษาคุณภาพตรงนี้ไว้ในภาคเรียนที่สองต่อไปครับกิจกรรมในภาคเรียนที่สองนี้ครูคาดหวังไว้ว่าเราจะได้มาฝึกกันจริงๆที่โรงเรียนในสถานที่ที่มีอุปกรณ์พร้อมนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกในทักษะต่างๆเพื่อเตรียมไปสู่การเล่นอย่างแท้จริงเริ่มด้วยการเสิร์ฟ การตีลูกยัน การตีลูกพร้อม การเล่นลูกตัด การเล่นลูกตบนะครับนั่นคือทักษะที่จะนำไปสู่การแข่งขันหรือการเล่นเทเบิลเทนนิสอย่างแท้จริงนะครับครูเชื่อว่า หลายคนนะครับที่ผ่านกิจกรรมในภาคเรียนที่หนึ่งมาแล้วนั้นมีความสามารถเพิ่มมากขึ้น ครับจะเห็นได้จากทักษะต่างๆของเรานั้นพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนนักเรียนที่ยังมีทักษะ ยังไม่พร้อมก็พัฒนาขึ้นเราสามารถพัฒนาด้วยตนเองได้ตลอดนะครับเราเล่นคนเดียว ครับ ครับเล่นลูกสูง เล่นลูกต่ำ ครับ หยุดลูก หยุดลูกนั่นถือว่าเราบังคับได้แล้วเริ่มเริ่มบังคับได้แล้วไม่ว่าจะเป็นหน้ามือหรือหลังมือนะครับ ครับเล่นด้วยตนเองหยุดลูกนะครับนั่นเราผ่อนน้ำหนักลูกได้แล้วเล่นกับผนัง ครับเริ่มแรงขึ้น เริ่มแรงขึ้นเริ่มแรงขึ้นนะเราก็จะบังคับทิศทางของลูกได้ครับ เล่นกับพื้นกระทบผนัง นะครับเป็นการจำลองสถานการณ์การเล่นได้ทั้งหมดเลย เล่นลูกเสิร์ฟคนเดียว เล่นลูกตัด เล่นลูกพร้อม เล่นลูกตบ เห็นไหมครับทุกสถานการณ์เรานำมาประยุกต์นำมาใช้ได้ด้วยการฝึกด้วยตัวคนเดียว ครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่เรายังไม่สามารถมาโรงเรียนได้เราก็จะใช้กิจกรรมด้วยการฝึกด้วยตนเองนะครับครับกิจกรรมที่ครูจะส่งให้ต่อไปนั้นนะครับมันเป็น แบบเพื่อใช้ประเมินนั่นคือในสถานการณ์ที่เราสามารถมาโรงเรียนได้แต่ถ้าเรายังมาโรงเรียนไม่ได้อีกนะครับครูก็จะปรับสถานการณ์ในการทดสอบนั้นเพื่อให้เหมาะสมกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งครับ